ทำนี่ก่อน ดูดิ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดนะครับ อันนี้ไม่ใช่ขี้ตานะเนี่ยมันเป็นเศษไม้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะพามาดูการทำรังผึ้งนะครับก็คือจะล่อผึ้งโพรงเข้ารังนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงใครที่ดูอยู่นะครับฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สอดด้วยนะจ๊ะสำหรับตอนนี้นะครับเจ้าขวัญยังไม่คลอดนะเดี๋ยวรอก่อนนะครับจะครบสามร้อยยี่สิบสี่วันในวันที่สี่พฤศจิกายนนี้นะครับใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูนะครับการทำรังผึ้งนะครับจะล่อผึ้งผึ้งโพรงเข้านะครับคือใต้ถุนบ้านแม่เนี่ยมีผึ้งโพรงอยู่แล้วทีเนี้ยมันกวนจิตกวนใจเวลาเขาเปิดไฟนะครับก็จะขึ้นไปกวนไฟอะไรเงี้ยเราก็จะลองล่อผึ้งนะครับให้เข้าในนี้นะครับแล้วก็ เราก็จะย้ายผึ้งเนี่ยมาเลี้ยงไว้ในใน บ้านเรานะครับอ่าเพราะบ้านเราเนี่ยมันมีปงมีป่ามีอะไรเงี้ยนะครับมันน่าจะ work เพราะว่าปกติแล้วพวกผึ้งใหญ่นะครับผึ้งหลวงแล้วก็แตนจะชอบมานะครับแม้แต่มิ้นนะครับก็มากินน้ำในบ้านเรานะครับก็เราจะลองย้ายเข้ามาอยู่ในที่นี่ดูแล้วถามว่าทำยังไงนะครับวิธีการทำง่ายๆไม่ได้ยากอะไรเลยใช้ไม้อัดนะครับแต่ใช้เลื่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยก็เลยตัวนี้มีมีเครื่อง นะครับเลื่อยวงเดือนอยู่แล้วนะครับมีเลื่อยวงเดือน มีฉากนะครับจำจำเป็นนะครับไม่งั้นมันจะเบี้ยวนะครับดูนะครับอ่าถ้ามันได้ฉากมันก็จะตรงหน่อยนึงนะครับอาจจะเบี้ยวไม่มากเพราะว่าไม้มันมันคดอยู่แล้วเราไม่ได้พิถีพิถันอะไรเยอะนะครับเพราะว่าเราเลี้ยงผึ้งเนี่ยเลี้ยงผึ้งจริงๆเนี่ยต้องการผึ้งโพรงเนี่ยมันต้องการความมืดเราจะปิดรูนะครับปิดแสงเดี๋ยวเราจะใช้ไม้อัดนะครับตีนะครับตัดแล้ววัดขนาดแล้วปิดไม่ให้แสงเข้านะครับแล้วก็อ่าสำหรับตัวที่ใช้เกาะนะครับจะเป็นกระเบื้องนะครับอันนี้เป็นกระเบื้องเก่าที่มีอยู่แล้วนะครับหาวัสดุเหลือใช้นะครับเป็นกระเบื้องเก่าที่ไม่ดีนะครับมันบิ่นอยู่นี่นะครับอ่าทีเนี้ยผมก็จะใช้ตัวเนี้ยนะครับเป็นด้านในให้ผึ้งเกาะเพราะว่ามันสากตรงเนี้ยมันลื่นนะครับเดี๋ยวจะขัดกระเบื้องอีกหน่อยนึงนะครับให้มันหลุดนะครับเพื่อที่จะใช้ให้ ให้ผึ้งเนี่ยนะครับมาทำรังโดยการเกาะผิวหยาบๆตรงนี้นะครับแล้วก็จะใช้ไขนะครับไขผึ้งเก่านะครับมาทานะครับลักษณะการทาทายังไงนะครับจะทาเป็นแนวขวางนะครับจะไม่ทาเป็นแนวตัดอย่างนี้นะจะทาเป็นแนวขวางนะครับรังรังโซนกลางเนี่ยมันจะได้ยาวกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวลองดูกันเดี๋ยวผม ขอเวลา ทำต่ออีกนิดนึงแล้วกันนะครับได้มา มาตายละ ละ โอเคเอามา ตอนนี้นะครับรังของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นรูเข้านะครับเดี๋ยวจะเอาไข่ผึ้งนะครับมาทา ซึ่งด้านในนะครับเดี๋ยวจะเอา กาวนะครับ เทปพันสายไฟแหละมันมืดนะครับมันดำนะก็จะแปะไล่แสงนะครับปิดแสงให้หมดเลยด้านในนะครับ อันนี้เป็นรูเข้านะครับนี่นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาฝาจุยเบียร์อยู่เหรอ จุยเบียร์อยู่ละ อ่าไป โอเค พอดีเป๊ะนะครับ นี่นะครับพอดีเป๊ะเลยนะครับดู ด้านข้างนี้นะครับ อันนี้ก็จะพอดีเป๊ะ อันนี้จะเป็นรัง เดี๋ยวเราลองดูว่าเราจะได้ผลแค่ไหนในการที่จะล่อผึ้งเข้ารังนี้นะครับส่วนขาทำไมยกสูงนะครับขาที่ยกสูงว่าเดี๋ยวเราจะใส่ถ้วยน้ำนะครับแต่ถ้วยน้ำเนี่ยมันต้องแยกเป็นสองชั้นนะครับหนึ่งใส่ถ้วยแก้วนะครับหรือ อ่าขวดพลาสติกนะครับ ไว้แล้วก็ด้านใหญ่ด้านนอกต้องใหญ่กว่านะครับเพื่อที่จะให้น้ำมันขังอยู่นอกไม่งั้นนะไม้ผุนะครับถ้าไม้แช่น้ำโดยตรงนะครับมันก็ต้องมีภาชนะที่ หรือสิ่งที่ครอบขาไว้ก่อนหนึ่งชั้นแรกนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูบ้านนู้นกันว่า รังผึ้งที่นู่นเป็นยังไงนะครับเราจะล่อมันเข้าเพราะว่ารังมันเล็กนะครับเพราะว่า ช่วงคาบเกี่ยวของอ่า คือคือใต้ถุนบ้านเนี่ยมันแคบนะครับ สวัสดีครับคุณกำลังอยู่กับช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot สดๆนะจ๊ะวันนี้นะครับหลังจากที่ผมทำผึ้งโพรงนะครับทำรังนะครับของผึ้งโพรงเสร็จกล่องเนี่ยเสร็จแล้วทีนี้เราจะทำการเคลื่อนย้ายนะครับอัญเชิญนะครับนางพญาเข้ารังนะครับซึ่งคนอื่นเขาจะมีอ่ากรวยนะครับซึ่งเป็นรูตะข่ายแต่เราจะไม่ทำนะครับเราจะใช้ แบบง่ายๆเลยคุณจะอยู่คุณก็อยู่คุณไม่อยู่ยังไงคุณก็ต้องอยู่นะครับก็คือจะอัญเชิญทั้งรวงนะครับย้ายเข้าไปแล้วก็เซตรังเนี่ยใช้ไม้นะครับ ใช้รังคาดอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็ให้นางพญาอยู่อ่ะดูซิว่าเขาจะอยู่ไหมครับอยากจะรู้นะครับก็เลยลองแต่ถ้าทำทฤษฎีใน YouTube ต่างๆที่เขาทำกันเนี่ยก็คือเขาก็จะมีอ่าใช้ตัวสารนะครับเป็นรูเนี่ยถักให้เป็นกลวยนะครับแล้วก็เอานางพญาใส่เข้าไปมาเราลองมาดูกันว่าเราจะทำกันยังไง ว้าวมีคนช่วยถ่ายมันดีอย่างนี้นี่เองไม่ได้มุมกล้องเยอะนะครับ นี่นะครับคือ ผึ้งโพรงของเรานะครับรังจิ๊ดเดียวเองนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายเข้ากล่องนี้นะเพราะกล่องนี้ความจริงแล้วเนี่ยที่เอามาวางล่อขนาดนี้ที่สูงเนี่ยเพราะว่าต้องการให้เขาได้กลิ่นแล้วเขาจะเข้านะครับแต่ปรากฏว่า สามวันผ่านไปยังไม่มีอะไรเข้าไปสำรวจเลย เราก็เลยจะต้องทำการย้ายเขาเข้าโพรงนะครับโต๊ะนี่คงไม่ต้องแล้วแหละ แฮปแม่แฮปแม่มาเดี๋ยวแม่ดาว อ่ะว่าแล้วก็ลุยย้ายโต๊ะนี่ลงดีกว่านะฮะ ขอเด้อย้ายรังเฉยๆไม่ได้ทำลายอะไร ลงมาอยู่ในนี้เลย นางพญาอยู่ไหนวะ นางพญาอยู่ไส โอ๊ย นางพญา จะหาเจอยังไง โอ้โห Where is นางพญา มันจะลุมเขาบอกว่ามันจะลุมนางพญา มันจะดูดิ
มองไม่เห็น อันนี้คือส่วนไหนของรังครับ
นางพญาอยู่ไหนก็ไม่รู้เฮ้ย เดี๋ยวมานี่ก่อน ดูดิ แต่มันจะไปหานางพญานะพวกนั้น หลังจากที่เราใส่ชุดที่เซฟที่สุดนะครับในการย้ายรังผึ้งนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าพอตอนที่ผมเนี่ยทำนะครับผมไม่เห็นนางพญานะพูดตรงๆนะไม่เห็นนางพญานะครับเพราะว่ามันมืดแล้วมันเป็น ซับซ้อนนะครับตรงตรงเหลี่ยมคานไม้นะครับแล้วถามว่าทำยังไงนะครับเทคนิคของผมก็คือผมจินตนาการเอานะครับว่า นางพญาเนี่ยส่วนใหญ่จะไข่ใช่ไหมแล้วเขาก็จะอยู่กับรวงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามเอามีดแซะให้รวงอ่ะหล่นมาทั้งหมดนะครับแล้วก็เอารวงอ่ะไปวางไว้ในรังที่เราเตรียมนะครับทีเนี้ยสิ่งที่เห็นก็คือพอเอารังพวกเนี้ยไปวางไว้นะครับเขาเนี่ยเราไม่ต้องปัดเลยนะมันจะมีอยู่ชุดหนึ่งก็คือเดินตามออกจากรังที่เราวางไว้กับพื้นที่ในกล่องนะครับเขาจะเดินตามมาทิศเดียวกันเลยก็คือทิศทิศซ้ายนะครับทิศทิศนี้นะครับเขาก็จะเดินตามมาด้านซ้ายของรังหมดเลยนะครับอ่าซึ่ง ผมเชื่อว่านั่นคือนางมีนางพญาอยู่นะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยออกจากแผงปุ๊บวิ่งอ่าเดินตามเป็นแนวเดียวกันแล้วก็มาเกาะอยู่นะครับอ่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีนางพญาอยู่ในรังแล้วแหละ ส่วน ข้างบนขื่อนะที่เขาเกาะนะเขาเพราะเขาจำรังเดิมเขาได้จำกลิ่นเขานะครับแต่ตอนนี้เราก็ได้โยกย้ายเข้าไปแล้วก็ไปโกยโกยใส่ไว้ข้างในนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไงกันแต่ทีเนี้ยกะว่าจะทำรังเทียมไว้ให้เขาด้วยนะครับเพื่อให้เขาให้เขาได้เกาะรังนะครับแต่ไม่รู้จะใช้รังไหนเดี๋ยวต้องหาก่อนอีกทีนึง อันนี้นะครับใครดูอยู่ฝากกดติดตามช่องมัจฉาจอมป่วน Maesot กันด้วยนะครับ เป็นการย้ายผึ้งแบบ ไม่มีความรู้อะไรเลยนะครับเบสิกมาก แต่ก็ แต่ก็อยากจะคิดว่าน่าจะได้ผลนะครับ จากการที่ วิเคราะห์แล้วแล้วก็เห็นผึ้งเดินตามแนวกัน เดี๋ยวเราจะใช้รังนี้ครับเป็นรังเทียม เอาไม้หนีบไว้เพราะทำไว้ด้านในนะครับ เอาไม้หนีบแบบนี้นะครับให้แล้วก็วางไว้ให้ผึ้งเกาะนะครับ เพื่อที่จะให้เขาสร้างไปเรื่อยๆ เพราะตอนนี้รังข้างในมันเปื่อยนะครับไปเดี๋ยวเราไปจัดการกัน อันนี้เป็นไม้ที่เรา ใช้มีดนะครับแหวกไว้นะ แล้วเราก็จะหนีบแบบนี้นะครับ พอหนีบแล้วเนี่ย มันก็จะกลายเป็นรังผึ้งนะครับ เราก็จะใช้ยางรัดเข้าไป
มีคนโทรมา
นี่นะครับ รัดให้พออยู่นะครับ โอเคแบบนี้นะครับ มา เดี๋ยวเราจะมาวางกัน โอเค จบ